รินเดเระจัง เมื่อวันเกิดครบรอบ สิบสี่ ปีของสโนไวท์มาถึง ราชินีเรียกนายพรานป่าเข้าพบ และสั่งให้พาสโนไวท์ไปยังป่าลึก ที่ซึ่งนางจะเก็บดอกไม้ป่าได้ และเมื่อถึงเวลานั้นจงฆ่านางซะ และเพื่อให้แน่ใจ ราชินีสั่งให้นายพรานป่าควักหัวใจของสโนไวท์และเก็บใส่กล่องมาให้นาง นายพรานป่าผู้หวาดกลัวพาสโนไวท์เข้าไปในป่าลึก แต่เมื่อถึงเวลาเขาไม่สามารถฆ่าสโนไวท์ได้ลงคอ และบอกให้เธอหนีไปให้ไกลที่สุด ไกลจากราชินีผู้ใจร้าย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเกม The Sims สาม Snow White กันต่อเลยนะคะ และแล้วตอนนี้ Snow White ก็หนีมายังป่าลึก แล้วก็มาเจอบ้านหลังนึงค่ะ เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ลองเข้าไปดูไหม ว่าแต่ว่ามายืนตกปลาอะไรอยู่อย่างนี้เนี่ย สังเกตไหมคะว่ามีค้างคาวเนี่ยบินรอบหัวของ Snow White เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเลิกตกปลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในบ้านดีกว่า นี่ก็เป็นชุดของอ่าเจ้าหญิงสโนไวท์นะคะ ก็ที่โหลดมาประมาณนี้เลยนะคะ เสื้อสีน้ำเงินกระโปรงสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีผ้าคลุมสีแดง แล้วก็มีโบนะคะ ริบบิ้นสีแดงอยู่ตรงหัว คนทำชุดเนี่ยเขาทำนานแล้วเนาะ ใส่ก็เลยดูแปลกๆนะคะ อาจจะแบบดูแบบอ้วนไป แต่จริงๆนะ พอใส่ชุดอื่นนะมันจะไม่อ้วน ที่อ้วนเนี่ยเป็นเพราะว่าเสื้อผ้านะคะ พร้อมที่จะเข้าไปข้างในกันหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวให้สโนไวท์เนี่ยเดินเข้ามาข้างใน ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ ขอฉันเข้าไปอาศัยได้ไหม พูดเองเออเองเลยนะ อืม มันจะน่าเกลียดหรือเปล่าเนี่ย จะมาขอเขาอยู่ที่นี่ อ้าว เข้าไปแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เราเข้ามาในข้างในบ้านกันเลยนะคะ อ้าว เปลี่ยนชุดแล้ว เห็นไหมล่ะ ก็ที่เอ่อให้ใส่ชุดนี้เป็นชุดประจำวันเนี่ย เพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยดูอะไรแปลกใหม่บ้าง <laughs> ก็มันก็ไม่เหมือนในการ์ตูนใช่ไหม แต่แต่มันก็คล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้เธอก็กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ เดี๋ยวเราเนี่ยก่อไฟด้วยดีกว่า อืม จริงๆที่นี่เนี่ยจะต้องสกปรกแล้วก็ให้สโนไวท์ทำความสะอาดใช่ไหมคะ เรามโนกันว่าเธอเนี่ยก็ทำความสะอาดแล้ว ทำไมที่นี่มันดูสกปรกจังเลย งั้นเดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดมัน โอเค กวาดเช็ดปัดถูกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในกระท่อมเล็กๆนี้ดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อืม มากันที่ทางเข้าเลยค่ะ ทางเข้าก็จะเป็น อ่า ห้องครัวนะคะ เข้ามาที่ห้องครัว แล้วก็ เอ่อ มี <laughs> ตู้เย็น แล้วก็มีอ่างล้างจานนะคะ อันนี้ทำอาหารอะไรเรียบร้อย แล้วก็มีพวกแบบ อืม เตาแก๊สเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะทำอาหารเย็นนะคะ เสิร์ฟอาหารเย็น เผื่อแบบเจ้าของบ้านเขากลับมาแล้วเขาจะได้แบบกินอาหารเย็นนะคะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเอาอยากได้สไตล์ที่แบบดูดีขึ้นมานิดนึง ก็เลยแบบให้แบบอาบฝักบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกปิดไว้ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ มี อ่า ชักโครกนะคะ ล้างมือ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากได้บ้านหลังนี้จะแปะลิงก์ไว้ให้ในเพจรินเดเระนะคะ รวมทั้งเสื้อผ้าของสโนไวท์ ราชินีแล้วก็เจ้าชาย จริงๆตัวละครก็มีนะคะ แต่ไม่ใช่ของพี่ลินนะ เป็นของฝรั่งเขา เราจะโหลดมาแล้วก็เปลี่ยนตัวละครเองก็ได้นะคะ แบบเปลี่ยนหน้าอะไรเองเนาะ มาดูสโนไวท์ทำกับข้าวกันนะคะ เห็นไหมล่ะ ก็จะมีค้างคาวบนหัว แม้อย่างที่เรารู้กันว่าสโนไวท์ในเวอร์ชัน The Sims เนี่ย เป็นแวมไพร์ ตอนนี้ราชินีเนี่ยก็คิดว่าสโนไวท์เนี่ยตายแล้ว เพราะว่านายพรานก็ควักหัวใจเอาไปให้ราชินี แต่จริงๆนะหัวใจที่นายพรานเอาไปให้ราชินีก็คือหัวใจหมู ไม่ใช่หัวใจคน โอเค เดี๋ยวเรา เฮ้ย ไฟเริ่มไหม้ เดี๋ยวสิ <laughs> ทำไงดี อ๋อ อ๋อ เตาผิงไหม้ เดี๋ยว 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 ใจเย็น โอเคดีนะคะ ที่เรามีสัญญาณเตือนไฟรู้แล้วแหละ คือแบบพวกแบบ เอาเตาผิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ควร เอ่อ ตั้งวางใกล้ๆกับพวกสิ่งของ เอาล่ะ เดี๋ยวเขากลับบ้านมาแล้วเจอไฟไหม้ทำไงเนี่ย บริษัทประกันภัยจ่ายเงินให้คุณจำนวนหนึ่งร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเราซื้อใหม่นะคะ คือเราต้องแบบไม่ให้อะไรที่มันตั้งใกล้กับ เอ่อ เตามากเกินไปอ่ะ คือถ้าเป็นแม่มดเนี่ยน่าจะมาได้คาถาให้แบบว่าไม่เกิดไฟไหม้นะคะ จริงๆมันมีรางวัลแบบชีวิตให้แลกใช่ไหม ตอนนี้มี หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ รางวัลชีวิตที่แบบไม่ต้องจ่ายบิล ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินตลอดไป แล้วก็ไฟจะไม่มีทางไหม้บ้านของคุณแน่ อืม แต่ว่าเราคงจะ เอ่อ มีเงินไม่พอที่จะแลกนะคะ <laughs> อันไหนอะไฟไม่ไหม้อะ นี่ไง ไม่มีทางเกิดไฟไหม้บ้านที่อยู่อาศัย โห สามหมื่น เอ้า ออกมาเล่นกีตาร์แล้วค่ะ เดี๋ยวสิ <laughs> พนักงานดับเพลิงมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอทำอาหารต่ออีกนิดนึง ไหม้แล้วเนี่ย เฮ้ย ไหม้แล้ว ทุกคนอาจจะแบบ อ้าว โอเคนะคะ เดี๋ยว <laughs> ไฟไหม้อีกรอบนึง อันนี้ไหม้อะไรอ่ะ <laughs> ไหม้เตา โอเค โอเค เป็นบ้านที่ไฟไหม้ตลอดเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว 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 ทำไมสโนไวท์ช่างต่างกับในการ์ตูนจังเลยคะ ในการ์ตูนเนี่ยรู้สึกว่าจะมาคอยทำความสะอาดนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยดันมาทำไฟไหม้บ้านเขานะคะ เฮ้ย ฉีดไม่ออกแล้วเหรอ ดับหน่อย ดับหน่อย อันนี้เดี๋ยว คือเมื่อกี้เราตั้งกระทะทิ้งไว้ไง เฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้สโนไวท์ ตายได้นะเนี่ย รีบรีบรีบไปอาบน้ำด่วนเลย เฮ้ย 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 รีบรีบรีบ อาบด่วนเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย เรานักดับเพลิงไม่มาหรอ อันตรายมากๆเลยนะคะ การที่เราให้ซิมดับไฟเอามาแล้วนักดับเพลิง ไปทำอะไรอยู่ตั้งนานไม่ยอมมา โอ้โห ดูควันของนักดับเพลิงสิคะ แสดงว่า เอ่อ กระท่อมหลังเล็กๆนะคะ ที่เราอยู่เนี่ยอันตรายมากจริงๆ เอาไหมสโนไวท์ เอ้ย ไหม้อีกแล้ว เฮ้ย อันนี้เนี่ยตายได้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ฝักบัวไม่ทันน่ะ ช่วย ช่วยดับไฟให้ฉันหน่อย ถูกทำลาย คืออะไรอะ อ๋อ เขาดับให้เรา โอเค ถูกดับไฟให้นะคะ <laughs> ไม่ ไฟไหม้บ้าน กระท่อมอาถรรพ์ กระท่อมอาถรรพ์น่ะ ดูสโนไวท์สิ <laughs> โอ๊ย สงสารน่ะ จะตายไหมเนี่ย ไม่จริง สโนไวท์ ดูสิคะ ดำตื้อเลย อันตรายมากเลยอ่ะ ต้องแลกรางวัลชีวิตนะ อ้าว หมดสติไปแล้วนะคะ กับนกน้อย เฮ้ย ทำไมกลายเป็นอย่างนี้อ่ะ มันตรงกันข้ามมากเลยนะ อันนี้อ่ะ และแล้วไฟก็หยุดไหม้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมารีบแบบปิดไฟเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห ตอนนี้สโนไวท์แบบดำปิดปี่เลยนะคะ บริษัทประกันภัยจ่ายเงิน หนึ่งพันห้าร้อย เอาเป็นว่า เอ่อ มีสิ่ง มีสองสิ่งที่อันตรายนะคะ นั่นก็คือเตาผิงกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เตาแก๊สที่เป็นแบบเนี้ย เออ งั้นเดี๋ยวเราขออาบน้ำนิดนึงนะ ต้องรีบอาบน้ำนะคะ เออ ดูดิผมฟูเลยอะ คือเข้าใจแล้วว่าคนสร้างบ้านหลังนี้น่ะ เขาจะต้องแบบแอบขำแน่เลยว่าไหมว่าประมาณว่าสร้างปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะต้องแบบมีเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ ดูสิเราต้องซื้อใหม่หมดเลยนะ แต่ว่าเราได้เงินประกันมา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ น่าจะซื้อพออยู่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเตียงคนแคระเป็นแบบเปลเด็กล่ะ แน่นอนค่ะ คนแคระของพี่ลินเป็นเด็ก อ้าว ไงเป็นเด็กล่ะ แล้วสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดกลายเป็นเรื่องสโนไวท์กับเด็กประหลาดทั้งเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะคะเด็กๆเนี่ยก็เหมือนว่าออกไปเดินเล่นกับใครนะ ไม่รู้สิ แต่ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าออกไปเดินเล่นกับใคร หรืออาจจะเป็นโรสเลส ไม่รู้สิ ถ้าอยากรู้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ให้สโนว์อยู่บ้านคนเดียวก่อน เราจะต้องแบบหาวิธีที่จะทำให้ไฟไม่ไหม้บ้านเนี่ย ต้องซื้อเตาแก๊สใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบนี้มันเป็นแบบรุ่นเก่าเหรอ โอเค เดี๋ยวเราซื้อใหม่กันนะคะ เงินที่ให้มาพันห้าน่าจะไม่พอเนาะ โอเค อืม <laughs> ซื้อใหม่ เตาแก๊สอันเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้แบบ อ่า ทำความสะอาดบ้าน มันไม่ได้แบบว่าอันตรายนะคะ เตาแก๊สจริงๆไม่อันตรายเลย แต่เพียงว่าเมื่อกี้เราทำอาหารทิ้งไว้ อืม เราทำอาหารทิ้งไว้ก็เลยไหม้ ส่วนเตาผิงนะ โห อันนี้แบบ
Ah!
เอ่อ อ๋อ ทำไม่ได้เหรอ
Nakishi.
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ให้สโนไวท์หลับไปนะคะ อืม อันนี้รูป รูปถ่ายอะไรอ่ะ เออ มีน้องหมา มีแบบเด็กผู้หญิงด้วย ก็เมื่อกี้นะคะ ก็ เอ่อ ย้าย ไม่ใช่ย้ายแหละ ขายนะคะ ขาย เอ่อ ของที่อยู่ใกล้ๆกับเตาผิง แล้วเราลองมาแบบก่อไฟอีกรอบไหม อันนี้ก็อยากแบบลุ้นนะว่ามันจะแบบไหม้อีกหรือเปล่า ถ้าไหม้อีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ
<laughs>
อืมอบอุ่นร่างกาย
Romy.
เอ้า ทำไมใส่ชุดนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นรอยอย่างเงี้ย จีสตริงเหรอ <laughs> สโนไวท์ใส่จีสตริง ชุดนอนก็เลือกไว้เป็นชุดนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูแต่ละชุดเนาะ แต่ว่าต้องรอลุ้นกันไปนะคะ เอ้า
Mm.
อุ่นละสิ
Mm.
อุ่นตูดเลย ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะคะ
Mm.
เดี๋ยวเราเนี่ย อะไรเอ่ย ทำความสะอาดบ้านดีกว่าเนาะ อืม โอเค ทำความสะอาดบ้าน โอเค จากนั้นก็นำไปใส่ในตะกร้านะคะ
Mm-hmm.
อืม ซักเสื้อผ้า เอาจะอ้วก
Mm.
นี่เห็นไหมเขาบอกอบอุ่น คงไม่มีอะไรเทียบกับไฟอุ่นๆ ที่จะทำให้ซิมรู้สึกดี คือชุดของสโนไวท์เนี่ย เอ่อ ใช้เป็นชุด
Whis, Nushta,
อ้าว
Makana. Ugh.
ซักไม่ได้เหรอ โอเค มันขวางอยู่ จริงๆที่บ้านกระท่อมนะคะ ไม่มีเครื่องซักผ้าหรอก ก็ เอ่อ ซื้อมาตั้งเองนะคะ อยากให้แบบน้องซักผ้า ก็ย้ายมาตั้งตรงนี้แล้วกันนะคะ เนี่ย มีเครื่องซักผ้าแต่ไม่มีเครื่องแบบอบนะ เพราะว่าอยากให้ซักแล้วก็อยากให้ตากนะคะ โอเค อีก ยี่สิบเก้า นาที ทำความสะอาดบ้านกันต่อนะคะ หืม เรียนจบแล้วเหรอ จะต้องไปโรงเรียน <laughs> เรียนจบเฉยเลยอะ อ้าว เอาไงดีล่ะเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยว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  ไปไม่ได้นะคะ เราจะต้องอยู่ที่บ้านอะ ถึงเราไปไม่ได้เนี่ย เราก็รับที่บ้านได้นะคะ ดูชุดสิ นี่ยินดีด้วยนะคะ ได้เรียนจบมัธยมแล้ว ก็ตอนนี้น้องจริงๆ คือในการ์ตูนเนี่ย สโนไวท์แต่ง เอ่อ แต่งงานตอนอายุสิบสี่ใช่ไหมคะ งั้นเอาเป็นว่า <laughs> จบประถมแล้วกัน แล้วเธอแต่งงานเลย เออ เดี๋ยวเรามาดูแบบอาชีพนะ ประวัติการทำงานนะคะ สำเร็จการศึกษาแล้ว อืม ต่อไปก็นำเสื้อผ้าไปตากนะคะ กลับบ้าน อ้าว นี่ก็บ้านเธอไม่ใช่เหรอ โอเค เราไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ อุ้ยดูสิวิ่งไวมาก นี่ เจ้าพวกกวาง กวางตัวผู้ กวางตัวเมีย นี่ลูกกวางใช่ไหมเนี่ย เออ มีเก้าอี้ให้นั่งเนี่ย ก็เดี๋ยวดูบริเวณบ้านกันดีกว่านะคะ บ้านของคนแคระ จริงๆจะเรียกว่าคนแคระหรือยังไงดี กว้างขวางมาก คือทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อ เฮ้ย ยังไม่อ่ะ เอาจริงๆ ไม่จริงๆ แสดงว่าแบบน่าจะเป็นที่เตาผิงอันนี้แล้วแหละนะ โอเคนะคะ เราจะดับไฟทั้งคลิปเลยหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าปิดไปเลย คือเราไม่ต้องจุดไฟแล้ว มันไหม้แบบเนี้ย อื
My
ม เราจะดับคนเดียวไหวไหมเนี่ย ดับสิ ดับไหวไหม เดี๋ยวนักดับเพลิงก็คงจะมา โอเค จากนั้นเราก็ เอ่อ ดับไฟไปเลยนะคะ ไม่ต้องจุดแล้ว อืม อันตรายนะเนี่ย ไม่ก็จะให้แบบพวกแม่มดหรือนางฟ้าเนี่ยมาอัปเกรดไม่ให้มันไฟไหม้อะ หรือไม่ก็ต้องเก็บ เก็บรางวัลชีวิตนะคะ เฉียดฉิวเลย มาไม่เคยทันเลยนะเนี่ย
Yorb.
อันนี้เรายังทำงานอยู่เหรอ รถประจำตำแหน่งของ Snow White จะมารับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง งานพาร์ทไทม์ที่แบบ Snow White เป็น อ่า พนักงานต้อนรับ อันนี้อ่านเชอร์ล็อกโฮมเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ฆาตกรรมอำพราง ตอนนี้นะคะ เธอก็กลายเป็น เฮ้ย สวย เพิ่งเห็น เฮ้ย อันนี้สวยจริงๆ เพิ่งสังเกตเนี่ย เห็นไหมล่ะ รูปคนแคระแล้วก็รูป Snow White เอ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยว เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ เราจะมาสร้างเด็กๆทั้งเจ็ดเลยนะคะ เริ่มต้นในอีกหนึ่งวันนี่นา อ้าว เราเขาบอกอีกหนึ่งชั่วโมงรถจะมารับ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ร่มรื่นเนาะ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วสวยจริงๆ ดูสิ มีห่าน มีเป็ด มีเห็ด <laughs> มีทุกอย่าง เฮ้ย เขา เขาแบบแต่งบ้านได้สวยมาก มีกวางนะคะ เรนเดียร์อะไรก็ว่ากันไป มีกระต่าย เอ้ย มีเห็ด มีเป็ด มีห่าน <laughs> พูดไปแล้ว โอเค แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะมีนกนะคะ นี่มี เอ่อ น้ำพุเล็กๆ แล้วก็ เฮ้ย เจ้านกตัวนี้จำได้เนี่ย เออ ในสโนไวท์ก็มีนะ ไอ้นก เอ่อ สีฟ้าเนี่ย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร สองอันนี้ซื้อเพิ่มเติมเองนะคะ ให้เด็กๆมาเล่น นี่ แล้วก็วาดภาพนะคะ ว่ากันไป แล้วก็มีตรงนี้ไว้แบบตักน้ำ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะเนี่ย โอ๊ย ทำไมน้ำเป็นสีเหลืองอะ เออ ตักน้ำล้างมือล้างเท้า บ่ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ้าว เสื้อผ้า จะเก็บได้ไหมเนี่ย โอ้โห ว่าแต่ว่านี่เราแบบซักหลายชุดจังเลยนะ <laughs> ดูดิ อ่ะ อันนี้ยังซักไม่หมดนี่ ทำความสะอาดต่อ ง่ายๆเลยนะคะ ก็เวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย เราก็จะต้องแบบ ต้องเอามาเก็บไว้ในตะกร้า อืม เฮ้ย อยากสร้างแบบเด็กๆเร็วๆจังเลยอ่ะ อืม ก็จริงๆมีหลายคนเลยนะคะ บอกว่าคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ย ให้พี่ลินสร้างเป็นก็อตเจ็ดได้ไหม ใช่ไหมล่ะ พี่ลินก็แบบไม่เคยดูนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย เอ่อ หนึ่งคนสองคนในนั้นเนี่ย เล่นซีรีส์เกาหลีด้วย ซึ่งซีรีส์เกาหลีเนี่ยพี่ลินดูทุกเรื่องเลย อืม ก็คิดอยู่ว่าจะสร้างดีไหมนะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักไง คงจะแบบงง แต่ว่าก็มีหลายคนที่จำชื่อคนแคระทั้งเจ็ดไม่ได้หรอก เราแค่ อ่า อ่า ใช้ชื่อโอปป้า <laughs> จะเรียกว่าโอปป้าดีไหมเนี่ย เด็กกว่าฉันทุกคนเลย <laughs> มาแบบ อืม เป็นชื่อคนแคระอะไรอย่างนี้ ก็ว่ากันไป อันนี้แบบเล่นคอม เอ่อ กระหายเลือด อื้อหือ กระหายเลยเหรอเนี่ย โรสเลสเนี่ย มันขึ้นอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตุ๊กตาที่สโนไวท์เนี่ยตั้งชื่อว่าโรสเลส นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เออ เฮ้ย ไม่น่าหยิบออกมาเลยอะ <laughs> มีชีวิตซะงั้นน่ะ มันเป็นตุ๊กตาของสโนไวท์นะคะ อืม แต่ว่าเธอไม่รู้หรอกว่าชื่อที่เธอตั้งเนี่ย จริงๆมันเป็นชื่อน้องสาว สโนไวท์เนี่ย เอ่อ ก็โดนลักพาตัวตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ อืม เราก็จำความไม่ได้ ดูดิ เอ่อ สวัสดี ฉันจะเอาเธอไปเก็บดีไหม ฉันหลอนๆยังไงไม่รู้ วิธีการเก็บนะคะ นอนเลยค่ะ
Baba Nuba Oba
อืมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
Arb Arba Gwinchi
เธอชื่อโรสเลสใช่ไหม
Campo
ฉันเคยเล่นกับเธอตอนเด็กๆนะ
Yash Makala.
นามสกุลเจ้าหญิงด้วยนะ โอเค เราแค่นอน พอนอนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบตัวเล็ก เอ้ย กลายเป็นตุ๊กตา
Oh.
อ๋อ จัดวันเกิดให้ก่อนเหรอ
Yarsha.
โอ๊ย ฟ้าผ่า ก็ดีนะคะที่สโนไวท์จะได้ไม่เหงาเนาะ จัดวันเกิด เอ่อ สองสามรอบติดเลยเนี่ย ให้แบบเป็นรุ่นเดียวกัน
Oh, ha ha.
โตแล้วเห็นไหมล่ะ
These up.
เป็นยังไงดีก็เป็นเพื่อนในจินตนาการที่สโนไวท์เนี่ยมโนขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเธออยู่ตัวคนเดียวแบบ ไม่มีครอบครัวไม่มีพี่น้องอะไรอย่างนี้ เอาเอาไปใช้ห้องน้ำ เดี๋ยวสิ เราจะมานอนไม่ใช่เหรอ
Huh?
นอนให้เขาเป็นตุ๊กตาแล้วเก็บมาใส่ในกระเป๋าเหมือนเดิม
Hmm.
เล่นแบบนี้ก็อาจจะหลอนๆนะคะ ที่ตุ๊กตามีชีวิตเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้านอนเลยนะคะ แต่สโนไวท์ดีใจนะ นี่ไง พลังของเพื่อนในจินตนาการ มีเพื่อนในจินตนาการมันก็สนุกอย่างนี้นี่เอง นี่ได้เพื่อนใหม่ด้วย ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักสร้างสิ่งที่น่าทึ่งขึ้นมาได้ เพื่อนของฉันตัวโตมากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย แล้วก็อันนี้คือฉันเรียนจบแล้วนะคะ เดี๋ยวลากเพื่อนของฉันมาไว้ในกระเป๋า อืม ให้เธอแบบ ที่แบบเล่นมาหลายตอนแล้วแหละที่มันเด้งขึ้นตรงเนี้ยว่าโรสเลสโรสเลสก็คือตุ๊กตาไง เออแบบ แต่ว่าก็ไม่ได้หยิบออกมา เพราะถ้าหยิบออกมามันก็จะโตแบบเมื่อกี้เลย ตู้เย็นที่ในบ้านหลังนี้ให้มาก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้เปลี่ยนเองอยากให้แบบ อ่า ทำอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วๆไง ก็เลยแบบเปลี่ยนให้มันดูแบบเออ ดูดิกดน้ำอะไรได้ด้วยดิจิตอลมาก <laughs> จริงๆก็ควรจะเป็นแบบเก่าๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อ่า ให้ ให้เหมือนเสมอไป เท่านี้ก็สุดยอดมากแล้วใช่ไหม จริงๆดื่มเลือดดีกว่า แต่ว่า โอ๊ย จะตายแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย อะไร <laughs> ไม่กินแล้วนะคะ ถือไว้เฉยๆ คือไม่ไหวแล้วไง หิว หิว เฮ้ย ถือไว้ในมือแต่มานั่ง มานั่งดื่มน้ำส้ม มันเพิ่มเร็วกว่าใช่ไหมล่ะ อันนี้อีกกี่วันน่ะ อีกสี่วันจะถึงฤดูร้อนนะคะ โอ้ นั่นถังขยะเหรอเนี่ย แล้วทำอาหารต่อได้ไหม โอเค ไม่ทำล้างไปเลย อืม แต่ว่าเดี๋ยวขอดูช่องเก็บของก่อน นี่เรามีพวกแบบพริกหยวก จริงๆต้องปลูกใช่ไหม โอ้กินได้ แต่ว่าใส่ใน ใส่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ โอเค ใส่ทั้งหมดเลย นี่มีปลาสลิดด้วย เออ เอ้า ยังไม่ทำความสะอาดอีกเหรอ มันบั๊กแน่เลยเนี่ย ติดอยู่ที่มือเนี่ย ใช่ไหม ถืออยู่ตลอดเลยเนี่ย <laughs> อะไรจะบั๊กขนาดนี้เนี่ย แก้ยังไง อาบน้ำหายไหม ก็ไม่ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องไหนนะคะ ก็จะต้องแบบนำไป นำไปใส่ตะกร้า
Yes, Gadu.
แล้วก็ซักผ้า คือเราเนี่ย ไม่ได้เก็บผ้าแล้ว อุ๊ย ทำไมมันไหม้อ่ะ ซื้อใหม่เป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มีแต่ซื้อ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 ทั้งนั้นเลยอ่ะ ใช้เงินคนแคระหมดแล้ววะดิ ฟ้าผ่าแน่เลยอ่ะเมื่อกี้ โอเค ซักแห้งตอนฝนตกนะคะ มีใครที่ไหนเขาซักผ้าตอนฝนตกบ้างคะเธอ มีเธอนั่นแหละ <laughs> เราจะตากผ้ายังไง ซักผ้าตอนฝนตกเนี่ย สโนไวท์คิดได้ยังไง รู้สึกว่าสโนไวท์จะขยันทำ เอ่อ เอ่อ ทำความสะอาดมากเลยนะคะ วิ่งไปนู่นนี่ วิ่งไปนู่นนั่นน่ะ อยู่ตลอดเลย โอเค คิดได้ละ จะไปนอนจนเต็มอิ่มเลย แล้วก็จะตื่นตอนเช้าเลย เอ๊ะ ฉันแปลกใจจังเลยว่าที่นี่น่ะไม่มีคนอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันมีข้าวของเครื่องใช้ครบทุกอย่างเลยนะ แล้วที่สำคัญนี่มันเตียงของใคร เออ ของโรสเลสไง <laughs> ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าเนื้อเรื่องของโรสเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ตามหาสโนไวท์ยังไง หรือว่าโรสเนี่ยอยู่ในกระท่อมหลังนี้ก่อนสโนไวท์แล้วก็คือตามหาสโนไวท์จนมาเจอกระท่อม อืม แบบนี้ก็ดีนะ หรือว่าจะ เอ่อ แล้วก็ ก็คือตอนนี้ก็คือพาเด็กๆเนี่ยไปแบบไปเที่ยวหรือว่าไปเดินเล่นหรือว่าไปไปขุดทองขุดเพชรอะไรว่าไป เพราะคนแคระเขาชอบแบบขุดเพชรใช่ไหม อืม แล้วก็ฝนตกหนักมากก็เลยติดอยู่ใน อ่า ภูเขา ในหุบเขา อย่างนั้นดีไหม หรือว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเล่น Snow White จริงๆเล่นครบสี่ตอนแล้วนะคะ ปกติเนี่ยพี่ลินจะลงคลิปแบบภาคละสี่ตอน สมมุติเดือนนี้เนี่ยก็จะลงซินเดอเรลล่าสี่ตอน Snow White สี่ตอน อ่า ภาค Rindere City Living สี่ตอนอย่างเงี้ย สลับไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางคนไม่รู้ก็เลยแบบมาทวง พี่ลินคะ เมื่อไหร่จะเล่นเซเลอร์มูนคะ เพิ่งเล่นเซเลอร์มูนก่อนสโนไวท์เอง ก็ต้องรอหน่อย รอประมาณ อืม สโนไวท์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเล่น City Living อืม เล่นหลายภาคเกินเล่นไม่ทัน โอเค ตื่นแล้วทำความสะอาดนะคะ อืม ขนาดตอนนี้เนี่ยก็ยังแบบมีคนบอกว่าให้เล่นภาคแฮร์รี่บ้าง ภาคนู้นภาคนี้ภาคนาคีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเล่นไม่ทันจริงๆ ทุกคนต้องเข้าใจ เอ่อ หัวอกของคนเล่นด้วยนะคะ พี่ลินทำเนื้อเรื่องไม่ทัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครอยากแต่งเนื้อเรื่องของ Rose Red นะคะ แต่งเข้ามาได้เลยนะว่าอยากจะให้เจอ Snow White ยังไง เดี๋ยวจะอ่านนะคะ หรือว่าเห็นด้วยกับ เอ่อ ที่พี่ลินแต่งว่าโรสเนี่ยมาอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ก่อนก็ได้ ยังไงก็ได้เนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ยังไงอย่าลืมแต่งเนื้อเรื่องเข้ามาได้นะคะ จะได้แบบอ่านความคิดเห็นของหลายๆคนว่า เอ่อ มีความคิดเห็นยังไง อยากให้เนื้อเรื่องประมาณไหนอะไรอย่างนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายมาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์